ร้าน ยานะครับมีเภสัชกรที่ดูแลนะครับดูแลอย่างดี เมื่อก่อนเราไปซื้อยาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไปซื้อยามากินเองอะไรเองแต่วันนี้เนี่ยเขามีระบบสื่อสารมีระบบ ไอ ที นะครับมีระบบ เอ ไอ นะครับ ที่ เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย เราไปแค่พูดเนี่ยเขาก็บันทึกไว้ทั้งหมดแล้วว่า มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างเมื่อกี้ผมทดลองดูนะครับทดลองพูด ให้เป็นโรคหลายๆชนิดเขาก็บันทึกไว้ได้หมด แล้วสัดส่วนของโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยกับ ยาที่มีอยู่ในร้านเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะแยกไว้ให้เลยนะครับอันนี้รับยาที่นี่ได้ ยาประเภทนี้เภสัชกรจัดการให้แต่อีกบางส่วนที่ เป็น โรคที่ยาที่ร้านไม่ได้ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลก็จะมีคำแนะนำต่อไปให้นะครับมันจะครบถ้วนเราดำเนินการมาแล้วประมาณสองปีนะครับสองปีเกี่ยวกับเรื่องร้านยาเนี่ยแต่พี่น้องประชาชนยังไม่ค่อยรู้ ขอให้มาใช้กันมากๆนะครับผมจะดูแล้วก็ ในระยะเวลาหนึ่งเราก็จะมาตรวจสอบดูว่ามันมีมีการใช้กันมากขึ้นหรือยังก็จะได้ปรับเปลี่ยนแนวทางของ ของนโยบายการให้บริการรักษา สามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับให้ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลครับ
รัฐมนตรีคะหนูขออนุญาตนอกเรื่องนิดเดียวค่ะ
นะ ครับ
เรื่องของมติแพทยสภาค่ะรัฐมนตรีวันก่อนเขาไปยื่นให้ให้รัฐมนตรีแล้วในฐานะอุปนายกสภาพิเศษค่ะ
ก็ก็ยื่นให้แล้วนะผม
ได้ ค่ะ
ผมจะพูดพรุ่งนี้ก็แล้วกันผมไปครม.นะวันวันนี้เนี่ยเดี๋ยว
และ
ยังมีรายละเอียดที่ผมต้องกลับไปดูนะครับไปดูเพราะพรุ่งนี้ผมจะมี มีข้อมูลพูดให้ให้ให้สื่อฟังพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
แล้วแล้วส่วนของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาค่ะสิบสิบคน
ก็ก็ก็เรามอบให้คณะกรรมการ ทั้งหลายนะครับที่มีสิทธิ์ท่านเนี่ยเขา เป็นผู้ดูเป็นรายละเอียดเป็นนักกฎหมายเป็นแพทย์เป็นผู้รู้ ผมไม่ควรจะไปพูด
อืม
ไปก่อนโดยที่ผมไม่ได้รู้จริงนะฮะในส่วนของกฎหมายและเรื่องของการแพทย์เนี่ยเป็นเรื่องของ
อืม
ของ ผู้รู้จริงๆควรจะดูให้
ค่ะ
ให้ชัดเจนแล้วก็ ค่อยส่งให้ผมนะครับ
อ๋อหมายถึงให้คณะกรรมการไปตรวจสอบข้อมูลเอ่อมติของแพทยสภา
ไม่ให้ให้อ่านดูนะครับไม่ได้ตรวจสอบอะไรให้อ่านดูให้ทำความเข้าใจทั้งนักกฎหมายและแพทย์ที่เขาคุยกันนะครับเพราะว่าโดยลำพังตัวผมเองแล้วเนี่ยผมผมไม่ได้ชำนาญนะครับผมก็มอบให้ผู้รู้เขาช่วยดูยังมีเวลาอยู่อีกหลายวันที่ที่จะตัดสินใจอย่างไรอย่างหนึ่งครับ
อืม ค่ะซึ่ง
พรุ่งพรุ่งอ่ะฮะเชิญต่อฮะ
ค่ะ ซึ่งซึ่งพรุ่งนี้จะมีประชุมคณะกรรมการร่วมกับคณะกรรมการใช่ไหมคะ
ทราบว่าพรุ่งนี้คณะกรรมการจะประชุมผมจะรอฟังคณะกรรมการไม่รู้ประชุมช่วงไหนถ้าประชุมเช้า
ค่ะ
ช่วงสายๆผมก็อาจจะพูดได้แต่ว่าถ้ายังไม่ประชุมก็คงมีข้อมูลแค่นี้เท่าที่พูดไปเนี่ย
มีมีสวเขามาท้วงติงว่าแบบไม่อยากให้นักการเมืองไปโต้มติแพทยสภาเพราะนักการเมืองไม่ใช่ผู้มีความรู้ด้านทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
สวท่านท่านอะไรนะ ชื่อ
วีรพันธ์
ท่านจำได้ไหม
วีรพันธ์
เจออ่าค่ะมี
หมอวีรพันธ์
อ๋ออ๋อท่าน ท่านท่านเป็นคนดีนะพูดถึงอ่ะให้ความสนใจกับเรื่องของ สาธารณสุขมาตลอดนะท่านคงห่วงใยผมมากอ่ะนะก็ก็ขอบคุณมากนะแล้วก็ ในสิ่งที่จะต้องดำเนินการต่างๆก็ไม่ได้ดูเองอยู่แล้วนะครับหาผู้รู้ช่วย
ครับแล้วพรุ่งนี้เห็นว่ากลุ่มกัญชาจะมายื่นผลักดันเรื่องพรบกัญชาด้วยครับตรงนี้ท่านมีท่าทียังไงฮะจะผลักหรือว่าให้เป็นไปตามกระบวนการ
ก็ ตอนนี้เนี่ยให้ไปตรวจดูในเรื่องของกัญชาที่ จะเอาขึ้นเครื่องไปหรือไปต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ ได้ทำถูกต้องตาม กฎเกณฑ์ระเบียบกฎหมายมีไว้หรือไม่ถ้าไม่มีก็ให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับในประเด็นที่หนึ่งซึ่ง ทางกรม แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะครับอย่าปล่อยปละละเลย ตรงนี้ต้องไปทำให้ ให้เข้มงวดนะให้เข้มแข็งและกลุ่มกัญชาก็ สภามามาเร่งผมไม่ได้หรอกนะครับผม ผมทำในหน้าที่ของผมเนี่ยไม่ได้บกพร่องเลยไปเร่งเอ่อนู่นไปเร่งสภานะ
แต่ที่ผ่านมาท่านค้านเรื่องกัญชามาโดยตลอดมีการขึ้นเป็นและกลับมาเป็นยาเสพติดไปแล้วเนี่ยครับแล้วก็จะมีการผลักดันตัวของพรบตัวนี้ท่านมองยังไงฮะ
คือ คือเรื่องของกฎหมาย นะครับเรื่องของกฎหมายเรื่องของกัญชา มันเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับ ไม่ใช่ว่าค้านไม่เอาหรือค้านเอาอย่างไรอ่ะผมก็บอกว่าสิ่งที่ต้องทำนั่นคือใช้ทางการแพทย์นะส่วนขั้นตอนในรายละเอียดของกฎหมายนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ที่ผู้รู้จะต้องว่ากันให้ถูกนะครับจะเอาเป็นยาเสพติดจะเอาเป็น กฎหมายหรือเอาเป็นแค่ประกาศ กฎหมาย ควบคุม ใช้คำว่ากฎหมายคุ้มครอง ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย
ครับ
และแพทย์ทางเลือกอะไรเนี่ยเป็นกฎหมายที่ชื่อยาวๆตรงนี้นะจะเอาอย่างไรอย่างหนึ่งก็ก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าอันนี้มัน นโยบายชัดเจนถ้าจะเป็นกฎหมายก็กฎหมาย แต่ท่านคิดว่าเป็นกฎหมายระยะเวลาของการทำกฎหมายเนี่ยนะก็เคยเข้าสภาแล้วมันก็ไม่จบนะก็ขอให้ให้
ครับ
ให้อ่า เป็นเรื่องส่วนรวม
ครับขอขออีก
แต่ผมคนเดียวก็ไม่จบหรอก
ครับ ขอ ขอ ขอเรื่องอสมอีกเรื่องนึงได้ไหมครับท่าน
ได้ครับ
คือตอนนี้เขาบอกว่าที่ท่านผลักดันเรื่องพรบอสมเนี่ย เพราะว่าอาจจะเป็นแบบใกล้เลือกตั้งหรือเปล่า เลยอยากให้อสมเนี่ย อ่า ช่วยเป็นในช่วยทำพื้นที่ให้อย่างเงี้ยฮะ อันนี้มีความเชื่อมโยงกัน
ถ้าถ้าถ้าฟังโดยชัดเจนนะถ้าฟังผมนะเรื่องอสมเนี่ยผมต้องการไปให้ช่วยเรื่องของ เอ็น ซี ดี นะ เอ็น ซี ดี คือ โรค โรค ไม่ติดต่อแต่เรื้อรังนะมันเกิดจากการกินเพราะเราใช้แนวทางของการป้องกันตรงนี้เนี่ย เรามีคนมากอสมในสมัยที่เรามีโควิดเนี่ยเรา ไหว้วานอสมเข้าไปช่วยดำเนินการต่างๆเราก็สามารถจัดการกับโรค ระบาดตรงนี้ได้ได้ดีกว่า ประเทศอื่นๆทั่วไปเนี่ยก็ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็มองเห็นว่าการใช้เงินอย่างของท่านเลขาธิการสปสชเนี่ยสามสิบบาท รักษาทุกที่บัตรทองเนี่ย ใช้ไปห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ เอ็น ซี ดี เราก็จะทำตรงนี้มาเพื่อ ลด ลดเงินนะเพราะเรากลัวเงินของ สามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยจะมีปัญหาถ้าหากว่าเราปล่อยให้ คนไข้หรือคนฟอกไตหรือคนเบาหวานนี่เติบโตไปมากมากมายตัวเลขนะเติบโตมากมายเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณถ้าเราเอามาทำตรงนี้เนี่ยผมว่ามันจะหยุดนะมันจะหยุด คนไข้ใหม่ แต่คนไข้เก่าเราก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวเลือกตั้งหรอกครับกฎหมายเนี่ย ผมผมมั่นใจว่าพรบอสมเนี่ยที่ผ่านสภาผู้แทนสภาผ่านพรบไปแล้วผ่าน กฤษฎีกาแล้ว ส่งไปสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย จะได้มีโอกาสบรรจุระเบียบวาระนะครับคงจะได้เห็นปลายเดือนนี้เนี่ยนะถ้าได้บันทึกพูดคุยกันในสภาเลยก็จะขอบคุณมากนะตั้งกรรมาธิการวาระหนึ่งไว้ก็จะดีที่สุดหรือถ้าไม่ได้ก็มันอยู่ในระเบียบวาระเปิดสมัยประชุมสภาอีกเดือนกว่าๆก็จะได้พูดคุยกันและมันจะเป็นประโยชน์กับประเทศประหยัดเงิน
ท่านห่วง ครับ ท่านห่วงว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการจัดการไหมครับ เพราะว่ารพสตบางส่วนเนี่ยไปอยู่กับท้องถิ่น แต่ว่าอสมเนี่ยยังขึ้นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขอะครับ ซึ่งสองอย่างเนี้ยเขาอยู่ในระบบปฐมภูมิเหมือนกัน มันจะเกิดการแบบคุยกัน หรือว่าจะต้องฟังใครแบบเนี้ยครับ
ผม ผมว่าทุกอย่างไม่มีปัญหาแต่ผมจะเหนื่อยนิดนึงเพราะผมต้องไปทำความเข้าใจกับทั้งรพสตของของกระทรวงและต้องไปทำความเข้าใจกับรสรพสตของท้องถิ่นนะครับก็อาจจะต้องไป ออกแรงสองครั้งก็ก็ผมเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรผมผมก็อุทิศแล้วนะอุทิศความเหนื่อยยากไม่เป็นไรตั้งใจทำให้นะครับ
ครับ <chuckles>
อยากจะได้ อยากจะได้อะไรนะอยากให้ประเทศไทยอ่ะ ให้อสมเนี่ยได้รางวัลอ่ะ นะรางวัลความสามารถของ อาสาสมัคร
ครับ
หมู่บ้านสาธารณสุขหมู่บ้านเนี่ย ของประเทศไทยได้ ได้หน้าได้ตาไปทั่วโลกอ่ะนะผมอยากให้เห็นตรงนี้แล้วมันจะได้จริงๆด้วยนะ
อืม ครับ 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 ขอบคุณครับท่านครับ
นะไปดูนะไปดู